เถียงแม่งทุกอย่างออกไปให้หมดเลยนะ
แล้วผมจะไปนอนไหนอะ
ไปเลยกูไม่รู้หรอกไล่แม่งออกให้หมดเลยไม่ต้องสอนกูรับสมัครใหม่ไปเลย
ไปมันจะรู้สึก
กูไม่รู้สึกหรอก
ก็ไปแล้วจะถ่ายทำไมล่ะ
พวกนี้ได้แม่งเถียงทุกอย่าง
กูอยู่กับทีมใหม่กูก็ได้
ใครใครคนใหม่มึงเนี่ยนะ
หัวหน้าแก๊งใหม่
แล้วเสื้อชมพูอ่ะ
นี่ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์
ไม่งอพวกแม่งหรอกหาทีมใหม่ก็ได้ติดป้ายรับสมัครเดี๋ยวก็มีคนมาสมัครเนี่ยรับสมัครช่างแต่งหน้าสไตลิสต์เลขาครีเอทีฟตากล้องตัดต่อเยอะเดี๋ยวก็มีคนมาสมัคร ใครครับเนี่ยเอาสวัสดีครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ
อ๋อช่างแต่งหน้าที่ผมติดป้ายรับสมัครไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเชิญเชิญนั่งก่อนเลยครับ ชื่อคุณอะไรครับ
คิตตี้ค่ะ
ของคุณคิตตี้หางตาหรือลายกระหนกครับเนี่ย
ละครเป็นไทย หนูดังมาก หนูแต่งให้ดาราเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อเหรอใครบ้างครับเนี่ย
พี่ทอมค่ะ
โอ้ทอมครูซ
ทอมแอนเจอรี่
นี่แต่งให้ใครครับ
พี่ลีค่ะ
เจ็ตลีดาราฮ่องกงอ่ะ
ลีน่าฟัง
โอเคผมจ้างเป็น job ก่อนได้ไหมครับ
โอ้ยสบายเลยค่ะได้
ครับโอเคเริ่มกันเลยครับ
ได้มาเลยเนาะ
พอดีผมจะไปพบลูกค้าครับปิดทรงปิดสิวอะไรบางๆให้ผมหน่อย
บางๆนะ
ครับ
หน้าพี่นี่ไม่เหมาะกับรองพื้นนะ
เหมาะกับอะไรครับ
รองเท้า เดี๋ยวหนูเก็บคอนให้
contour ฮะ
คอนพับ เดี๋ยวหนูทาปากให้นะ ฟันพี่นี่สวยนะ
ครับ
สี warm light ด้วย
มึงก็เหมือนกันแหละ
มาเดี๋ยวหนูกรีดใต้ให้นะ
อ๋อกรีดใต้ตา
ใต้ถุน สวยมาก เป๊ะเวอร์
อ๋อโอเคโอเค
ลูกค้าหลงพี่แน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับ ใหม่อ่าพี่ครับพี่ครับขวดเบียร์กับลังกระดาษมีคนเก็บไปแล้วครับ
ไม่ได้มาเก็บขวดเบียร์กับลังกระดาษครับผมเป็นสไตลิสต์ครับ
อ๋อเป็นสไตลิสต์เหรอครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ
การชนกครับ
นามสกุล
กกชนาน
เคยเป็นสไตลิสต์แต่งให้ใครมาบ้างครับ
โอ้ศิลปินมากมายครับอย่างทานี่ก็ผ่านมือผมมา
ทาทายังเหรอครับ
ทานอส
มีใครอีกครับเนี่ย
ก๊อตครับ
คอเซเว่น
ก๊อตซีล่า
ใครครับ
ฮอตฮอตเลยนี่ก็บิน
โอ้บิลลี่จีนนะฮะ
บีดีจี with my love ไม่ใช่สิ
อ้าวแล้วบินอะไรครับ
บินลาเดน ฮอตไหมล่ะ
พอดีเดี๋ยวผมต้องไปงานกาครับต้องแต่งตัวไงดี
อ๋อกาลาดินเนอร์เหรอคะ
กาชาติครับ
ถ้างานกาชาตินี่มันต้องแบบดูดุดันนิดนึงแล้วก็อ่อนโยนไปในตัว
ครับ โอ้
นี่เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ
โอ้
เสื้อตัวนี้ฮะลองสวมดู
โอ โอเคครับ
ป๊าบต่อมาช่วงล่างนี้มันดูอ่อนโยนนิดนึงเป็นเดส
นั่นเป็นกระโปรงเลยฮะ
น่าใช่ครับเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ใส่กระโปรงกันได้
ทำได้ครับมันเป็นแฟชั่นไม่เลือกเพศงานกาชาตินี่กลางวันอาจจะแดดร้อนเดี๋ยวผมใส่ปลอกแขนไว้สักอันหนึ่งผมรอครึ่งวัน
โอ้ครับครับ
ประมาณนี้ครับหล่อเลยนั่งรอนู้นนะครับ
อ่าไปนั่งรอกัน ใครอยู่วะเนี่ย อันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมีมีเรื่องอะไรครับพี่
สมัครงานครับ
อ๋อมาสมัครงาน
ครับผม
ตำแหน่งอะไรครับ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โอ้ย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  เฮ้ยลูกหลานนะลูกหลานนะ โอ้โอ้ โอ้ยคันคันหน้าขับช้าเปิดไฟสูงไล่เลย ปาดคันหน้าเลยแม่งช้า
ว้าว ว้าว
โอเคโอเคเบรกก่อนครับเบรกก่อนโอเคอ่าดับดับเครื่องให้เรียบร้อยด้วยครับ คุณ push start ด้วยตะกี้ งั้นเบรกมือเป็นยังไงฮะ
ครับผม
มือทันสมัยจอจอครับปิดจออะไรเรียบร้อย นี่เบาเบาเพลงหน่อยครับเสียงมันซ้อนโอ้โห อ่าโอเคออกจากรถก่อนไหมครับ
ครับได้ฮะ
ครับ ไอ้แม่งรถแม่งยังรู้เลยเปิดกระจกไปหมุนอยู่แล้ว
ประตูเสียครับ
เอาประตูเสียอ่าทำอะไรครับเนี่ย
ออกมุดออกหน้าต่างฮะ
อ๋อเหรอเอาเอาออกมาคุยกันให้เรียบร้อยก่อน
อือหือ
โอ้โหถอยรถ
สวัสดีครับชื่อชื่อชื่อกุ้งครับ
มาดีมาดี นามสกุล
แฉบวยครับ
ทำอะไรได้บ้างครับเป็นอะไรขา
อ๋อผมขับรถได้ครับแล้วก็ตัดต่อได้ด้วยครับผม
โอเคงั้นไปตัดต่อให้ผมหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปดู
ได้เลยครับ
โอเคเชิญเลยครับอยู่ทางขวาตรงนู้นนะครับ
นี่นะฮะ
ครับ คุณกุ้งตัดต่อเป็นไงบ้างครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เออเดี๋ยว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 เฮ้ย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 ทำอะไรเนี่ยโอ้ย
ตัดต่อครับ
ตัดต่อกูไม่ได้หมายถึงตัดต่อขากางเกงหมายถึงตัดต่อคลิป
ผมคุณน้ำมันผมกำลังตัดตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
ไปเลยไปสตาร์ทรถเลยผมจะไปงานแล้ว
โอเคครับได้ครับ
พูดไม่รู้เรื่อง ตลกเลยไงเนี่ยอยากขับไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณกุ้งนั่งก่อนนั่งก่อนผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันไม่ค่อยดีนะแปลกๆนะทั้งสามคนเนี่ย
อ้าวอยากได้ดีๆไม่ไปหาข้างนอกอะครับ
ถ้าหาแล้วเนี่ยมาเจออย่างเงี้ย
ไม่ผมหมายถึง Fastwork นู่นเขามีตั้งหลากหลายอาชีพให้เลือกไม่ว่าจะเป็นออกแบบดีไซเนอร์ครีเอทีฟช่างภาพโอ้ยตัดตรงตัดต่อมีหมดเลยครับพูดวันนี้ก็ไม่หมดหรอก
มีเลขามีหมอดูมีสินแสด้วย
นู่นเลยครับ Fastwork จ้างเป็น job จบเป็นงานไม่บานปลายครับ
เอาเหรอ
ครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ยมันมี Fastwork ด้วย
หน้ามึงคุ้นๆว่ามึงใครเนี่ยฮะเอ้ย
เอ้า
เฮ้ยไอ้คิด
เอ้ยเอ้ยจุ๊บเอ้ย
เอ้า
ไอ้ตี้
เอาเอา
เฮ้ย
ไอ้กูไม่ได้ใส่วิกไอ้สัส
พวกมึงสามคนแอบมาสมัครงานที่นี่เนี่ยเลยออกไปจากบ้านเลยกูไล่พวกมึงแล้วไปไปไป
ไหนมาดูได้มึงบอกมึงดีกูนักหนาไหนนะขอดูฮาฮาเลยขอดูฮาฮาเลยเฮ้ย โอ้ยไหนดีของมึงเนี่ย
บอกไปงานกาชาดมึงนี่กูไม่ได้ไปเล่นละครลิงนะไอ้คิด
เฮ้ยใครแต่งให้มันมาเนี่ย
งานก็ใช่คนมันเยอะมันโดนล้วงกระเป๋าต่อยแม่งเลย
อ๋อแล้วนิ้วมึงอะไรของมึงเนี่ย
มันอะไรล่ะนนทกก็แบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมจังทุเรศจังเลยเนี่ยเขาบอกดีกว่าพวกกูตรงไหนนะฮะไหนเอา reference มาดูดิใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยดิอีชิบาริยา วิวิวิวาวาวาอีชิ
เอาไป
Fastwork จ้างเป็นจ็อบจบเป็นงานไม่บานปลาย